ซับเด้พี่น้องเอ้ย ผมมารอบนี้ผมก็ดีเจอหลายนะครับได้มาย่างเที่ยวที่สวนเบญจกิตินะครับในยามค่ำคืนนะครับก็ต้อง ขอเชิญเด้อพาเพื่อว่างนะครับ ขอให้พาแฟนมาเที่ยวนะครับสักครั้งในชีวิตนะครับ งดงามมากครับ